อ้าว สวัสดีค่ะน้องใบตองเองนะคะ พบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองจะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มาตัดต้นคะน้าแม็กซิโกนะคะ เพื่อไปทำไข่เจียวใช่ไหม
ใช่คะน้าแม็กซิโกนี้นะคะ ก็คือผักคะน้าที่ลุงดานะคะ เอามาให้จากต่างจังหวัดนะ
ค่ะ
จากจังหวัดชัยนาทบ้านยายนะคะ
ค่ะ
ลุงดาเอาต้นมาให้เราใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่
อ่าแล้วทีนี้แม่รถก็เอามาปลูกไว้
แล้วค่ะ อ่า
แล้วตอนนี้นะคะ วันนี้เราจะทำไข่เจียว
ไข่เจียว
ใส่ผักคะน้าแม็กซิโกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่เราปลูกไว้กันนะคะ
ค่ะปลาก่อนอื่นใส่ไหม
อ่า ใส่แมสจริงๆเราอยู่หน้าบ้านนะคะ แต่หน้าบ้านเราเราก็ใส่แมสนะคะ ทุกคน
นี่นะคะ ตรงนี้เลยนะคะที่แม่โรนะคะเอ่อปลูกต้นคะน้าแม็กซิโกให้นะคะทุกคนเห็นไหมเอ่ย
อ่า ปลูกไว้นะคะ ก็คืออันนี้ก็คือคะน้าที่ลุงดาตัดมาให้นะคะ แม่รถก็มาปลูกไว้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
แล้ววันนี้แม่รถก็จะมาทำการตัดนะคะ
คือ
ตัดไปทำไข่เจียวค่ะทุกคน อ่า เดี๋ยวแม่รถจะตัดนะคะทุกคน
นี่นะคะแม่รถกำลังจะมาตัดนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวแม่รถก็จะตัดใบนี้นะ ทุกคนเห็นไหมคะ
โอเคแล้วค่ะ
อ่า นี่นะคะ อุ้ย โตสวยงามเลยค่ะ
ก็แบบถ่ายจากมุมนี้คือเพื่อนๆเห็นชัดมากๆเลยนะคะเนี่ย
เห็นไหมคะ
ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมเห็นชัดมากๆชัดชัดมากๆค่ะทุกคน อืมเรานะคะก็จะมาเริ่มลงมือทำเลยนะคะก็
มีอะไรบ้างคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะน้องใบตองจะให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะดูใบของคะน้าแม็กซิโกก่อนนะคะ
อ่า ที่เมื่อกี้น้องใบตองพาเพื่อนๆไปตัดมาจากหน้าบ้านเราเองใช่ไหมคะ
อ่ะ อ่ะถั่วต้มค่ะ
คือก่อนตอนแรกเลยของเราอ่ะไม่มี
ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีไม่มี
อืม แล้วลุงดามาให้แม่รถก็เลยปลูกหน้าบ้านนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่านี้แม่รถก็ไปล้างน้ำใช่
คือกลัวหมด
เราจะได้กินได้เรื่อยๆ พอเราออกไปซื้อผักซื้ออะไรยากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าดันแบบช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยนะคะทุกคน
ใช่ เราก็เลยปลูกกินเองเลย อันนี้เราตัดมานะคะ
ค่ะทุกคน
ประมาณสี่ห้าใบนะคะ นี่อยู่ในจาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
แล้วก็จะมีไข่สองฟองนะคะ
อ่า
เพราะว่าวันนี้นะคะ ที่น้องใบตองบอกนะคะ ต้นคลิปเลยนะคะ คือวันนี้นะคะเราจะมาทำผักคะน้าแม็กซิโกไข่เจียวกันทุกคน
หรือว่าไข่เจียวผักคะน้าเม็กซิโกนะคะ
ไข่เจียวคะน้าเม็กซิโก ใช่ลำดับแรกนะคะก็อ่าเราจะมาตัดก้านนะคะคะน้าแม็กซิโกเลยนะคะ
อ่า เราไม่ใช้ก้านใช่ไหมคะน้องใบตอง
ใช่ค่ะเราไม่ใช้ก้าน
อ่าน้องใบตองตัดตัดก้านทิ้งก่อนเลยค่ะ
เราก็จะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มตัดกันเลยนะคะ จึ๊บอุ้ย
อ่าตัดเลยค่ะ
ไม่ลงจาม ตึ๊บ
อ่า
ตึ๊บ
เอาตัดฝอยๆฝอยๆนะคะ
ใช่ค่ะ ตึ๊บ ตัดเป็นฝอยๆไปเลยไม่ขาดด้วย
อ่า ตัดไปเลยค่ะ
ตัดให้ขาดไม่ขาดเลยชอบ
นี่นะคะ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ ทุกคน ตัดให้เป็นฝอยๆอะค่ะ อืม แล้วเราจะทำคล้ายๆกับ อ่า ชะอมทอดไข่หรือว่า มะเขือยาวชุบไข่ทอดอะไรเงี้ย แต่ว่าน่าจะเหมือนชะอมทอดไข่มากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
เรานะคะก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ใช่หรอกตักนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาตอกไข่กันค่ะ อันนี้ไข่เพิ่งออกมาจากตู้เย็นสดๆเลยนะคะนี่ โอ้โห โอ้โห
โอเค
ตึ๊บไม่เอาเปลือกตีดีด
โอเค สวยงามค่ะ เราจะใช้ไข่แค่สองฟองนะคะ เพราะว่าเราทำไม่เยอะนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เราทำให้ครอบครัวกินเฉยๆเนาะ
เราทำกินกันสองคนแม่โรค พี่เตยไม่กินข้าวเย็นนะคะ
ใช่ ค่ะให้บาบากินด้วย
อ่า อ่า นี่นะคะ แล้วเราก็จะไปใส่ผงปรุงรสนะคะ
ค่ะ นี่นะคะแม่รสก็จะใส่นะคะผงปรุงผงปรุงรสนะคะอ่า ใส่เข้าไปใน จานเอ้ยในชามนะคะที่น้องใบตอง อ่า
ตอกไข่เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปก็ซอสปรุงรสนะคะ
ใช่ค่ะ ซอสปรุงรสซอสปรุงรสใส่เข้าไปนะคะ
โอเค เรียบร้อยค่ะ หลังจากนี้เราก็จะตีไข่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาตีไข่กันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ ยกยกส้อมขึ้นมา ซ่อม
ตีเลยค่ะ ตีให้ทุกอย่างผสมเข้ากันนะคะ
ตีเลย ผสมเข้ากันนะคะ เคี่ยเข้ามาเลยค่ะ อ่า นี่เลยเคี่ย
ตีเลยค่ะ ตีให้ทั่วๆเลยนะคะ ตีให้แบบเป็นฟองๆขึ้นมาเลยค่ะ
ใช่
อ่า ตอนนี้นะคะ แม่รถก็เปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะ
ใส่เลยใส่ไปเลยค่ะ
อ่า โอเค โอเค แม่รถจะใส่น้ำมันประมาณนี้
แล้วเรานะคะก็จะรอให้กระทะนะคะร้อน
ให้น้ำมันร้อนเลย
ให้น้ำมันร้อนถูกต้องค่ะ
รอน้ำมันร้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดไข่เจียวนี่ ไข่เจียวเม็กซ์อ่า กับผักคะน้าเม็กซิโกนะคะ ทุกคน
ใช่ค่ะ
เรามาดูกันนะจะกินเป็นยังไงนะ เคยกินแต่ชะอมใช่ไหมน้องใบตอง
<laughs> ถูกต้องค่ะ
โอเค ก่อนน้ำมันร้อนกันนะคะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ แม่รสจะเทลงไปเลยนะคะ
ค่ะเลยโอ่
ปึ๊บนี
้
อ่ะ เคลียร์มันหน่อย
ค่ะ
อืม เคลียร์มันไปนะคะ
ทุกคน ทุกคน ทุกคนต้องถามจริงมือสั่นเลย
นี่ นี่นะคะ แล้วก็ เคลียร์กันหน่อยนะคะ แต่เราไม่ต้องเอาช้อนลงไปนะคะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ
อ่า อ่า นะคะ เรารอให้ไข่ข้างล่าง
เว้ยทุกคนน้องใบตองเห็น เอ่อกลิ่นนะคะ แล้วก็รูปร่างหน้าตาของมันน้องใบตองอยากชิมแล้วว่า เอ่อไข่เจียวเม็กซิคะน้าแม็กซิโกของเราเนี่ยมันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
รสชาติจะเป็นยังไงใช่ไหม เพราะว่า
อาถั่วต้มค่ะ
เพราะเราก็ทำครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหม
แต่ใช่น้องใบตองไม่เคยกิน อ่าคลิปที่แล้วอะค่ะคะน้าแม็กซิโกอะค่ะ คลิปที่แล้วอะ แม่โรสกับน้องใบตองเคยกิน แต่คะน้านะคะคะน้าทั่วไปคะน้าธรรมดาธรรมดาเลยเนี่ย
อืม
นะคะน้องใบตองยังแม่น้องใบตองกับแม่โรสนะคะ ยังไม่เคยกิน แบบคะน้าแม็กซิโกเลยอะค่ะ
ใช่
คลิปที่แล้วนะคะ
ครั้งนั้น
คือกินครั้งแรกเนาะ
ใช่ ครั้งนั้นคือเรากินคะน้าเม็กซิโกครั้งแรก แต่ครั้งนี้เรากินคะน้าเม็กซิโก เม็กซิโกครั้งที่สอง แต่เราเอามาทำไข่เจียว
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่สวยงามไหม
คะน้าเม็กซิโกเหมือนกัน แต่ว่าคนละเมนูค่ะ
หอมไม่ต้อง
หอมค่ะทุกคน ทุกคนอยาก น้องใบตองอยากให้ทุกคนเห็น ทุกคนได้กินสิ
อือหือ
ทุกคนดูสิ ถึงเวลาสำคัญของพวกเราก็คือ ชิมนั่นเองค่ะทุกคน มา ช้อนพร้อม ส้อมพร้อม ตักเลยค่ะ นี่น้องใบตองจะเอาให้มันโดนทั้งแบบ ไข่เจียวและ
ผักใช่ไหม
คะน้าแม็กซิโกของเราอะค่ะ อ่าน้องใบตองจะตัดนะคะ ใช้ช้อนตัดเลย
อือหือแต่มันร้อนนะคะ
อุ้ย
ระวังด้วย ตอนกินต้องเป่าก่อน
ต้องเป่าค่ะ อ่า นี่
อือหือเอาควันขึ้นเลย
ควันขึ้นเลยทุกคนค่ะ น้องใบตองเป่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวน้องใบตองจะมาลองชิม
ลุย
<laughs>
ลุยชิม เคี้ยวก่อนค่ะ เคี้ยวก่อนแล้วค่อยพูด อร่อยไม่อร่อยก็บอกมาตรงๆเลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวแม่รสจะลองชิมนะคะทุกคน
ไม่เคยไม่อร่อยอ่ะทุกคน
<laughs> ไม่อร่อยเหรอ
<laughs>
อืมไม่รู้
อืม น้องตองบอกแล้วไม่ไม่เคยมีไม่อร่อยอ่ะ
อ๋อ อร่อยทุกเมนูใช่ไหม
อือหือ อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ
อ่า แม่รสลองชิมแล้วนะคะทุกคนมันก็ ก็จะเป็นสไตล์ผักอะเนาะ ถ้าเด็กที่ไม่ชอบกินผักก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอร่อยนะ อ่าแต่ว่าสำหรับแม่รสแม่รสชอบกินผักก็ถือว่า
ไม่ใช่ค่ะทุกคนคือ
อร่อยเลย
คือเมื่อกี้น้องใบตองนะคะ ตักที่มันมีแบบเขาเรียกว่าเม็กซิโกอะค่ะ
คะน้าใช่ไหมคะ
อ่าคะน้าแม็กซิโกอะค่ะ กับแบบ กับไข่เจียวเยอะๆทุกคน คือ มันไม่มีความรู้สึกแบบเป็นคะน้าแม็กซิโกเลยอะ
โอเค
มันเป็นแบบเหมือนแบบ
กินไข่เจียว
ไข่เจียวอย่างเดียวอะทุกคน ทุกคนก็น่าจะเคยกินนะคะ ไข่เจียวอย่างเดียวอะทุกคน
อ่างั้นน้องใบตองลองชิมให้เพื่อนๆดูอีกครั้งสิคะ
อ่ะได้เลยค่ะ
น้องใบตองจะบอกว่า มันเหมือนกินไข่เจียวเฉยๆเลยใช่ไหมคะไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนใส่ผักเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
อย่างนี้ถ้าเด็กๆคนไหนไม่ชอบกินผักก็ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อือฮะ รอนะคะ
แต่ไม่รู้สำหรับน้องใบตองคนเดียวหรือเปล่า เพราะน้องใบตองก็ชอบกินผักนะคะ
อ๋อ ร้อนไหมคะ
อืม อร่อย
นี่นะคะเป็นผักที่เราปลูกเองด้วย
อืม
แล้วก็ทำเองหมดเลยนะคะทุกคนเขาถือว่าอร่อยค่ะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่แม่รสอยากให้ทุกคนไปลองทำนะคะแต่ผักคะน้าเม็กซิโกอาจจะหายากนิดนึงนะคะแต่ถ้าทุกคนมีโอกาสได้ซื้อหรือได้เจอก็ลองเอามาทำดูเนาะ
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็แม่ตองจะบอกอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือมันอร่อยอะ <laughs> อืม อร่อยอะค่ะ แล้วก็กับข้าว อันนี้นะคะ ไข่เจียวคะน้าแม็กซิโกของเราเลยนะคะ เราก็จะ มากินเป็นกับข้าวตอนเย็นด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เย็นแล้วด้วยเลยนะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย